สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซื้อสุขใจ by นะครับ Selected ครับ
วันนี้อยู่กับคุณเทคศิรวิทย์และบ๊อบบี้พรสวรรค์ค่ะ
ใช่แล้วครับ กลับมาพบกันแบบนี้กับโปรโมชั่นดีๆนะฮะที่เราสองคนเนี่ยจะนำเสนอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนๆ Top News ทุกๆท่านเลยนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์มากมายที่โอ้โหอยากจะเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองชิม
ค่ะ
ลองใช้ลองรับประทานกันดู
แล้วก็ราคาเนี่ยนะถูกใจถูกืใจเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเราจัดนอกจากจะมีสินค้าคุณภาพดี
อ ม
ราคาพิเศษด้วยค่ะ
ราคาไงนะถูกใจ
ถูกใจ
ถูกใจโอ้เสียงต้องขึ้นไปอยู่บนภูเขา
ถูกใจ <laughs> ค่ะ
ต้องฟังสูงๆหน่อยนะฮะอ่ะวันนี้นะครับเริ่มจากส้มโอละกันนะครับส้มโอทับทิมสยามสวนปากพนังแสงวิมานนี่
อืม
ดูอันนี้คือเวลาเราแพ็คไป
โอ้โฮลูกสวยมาก
เวลาเราแพ็คไปเนี่ยก็จะไปแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
นี่
อันนี้เนี่ยมาจากปากพนังนครศรีธรรมราชนะคะ
อ่า เปลือกบางแกะง่ายกลิ่นหอม
กลิ่นยังไงนะ
กลิ่นหอ
เชื่อแล้ว
มไม่ขมหวานฉ่ำกรอบด้วยมันจะมีความกรุบๆของเม็ดมันเวลาแบบ
<laughs> ค่ะ อืม ใช่ เราเคี้ยว
เราเคี้ยวแล้วมันแตกใช่ไหมอ่ะอร่อยคัดคุณภาพมีประโยชน์นะครับส้มโอทับทิมสยามของแท้ต้องบอกเลยว่าต้องที่นี่เลยใครที่เรียกว่าหลายท่านน่าจะเคยทานอยู่แล้วล่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรานำมาส่งมอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผ่าน
อืม ค่ะ
หน้าจอ Top News ซื้อสุขใจเพื่อชุมชนกับเรานะฮะและอีกอย่างหนึ่งต้องบอกเลยว่าส้มโอนะฮะขายดีมากๆบนท็อปช้อปปิ้งเนี่ยสั่งกันเนี่ยออเดอร์ถล่มเลยนะฮะ
อืม ที่สวนเนี่ยบอกตัดกันแทบจะไม่ทันแล้วนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาอย่างนี้บอกบอกอย่างนี้ละกันว่าต้องพูดกันตามตรงนะคุณพ่อคุณแม่เหลือไม่เยอะ
ค่ะ อืม
ถ้าอยากสั่งต้องรีบสั่งเลยอย่าคิดเยอะนะฮะของอร่อยมันจะได้กินสักทีจะได้อร่อยกันไปเลยจะได้ไม่ต้องรอนานเนี่ยเวลาถ้าแกะออกมาเดี๋ยวให้ดูเนื้อ
ค่ะ อา อา มาช่วยถือเป็น
แกะออกมาแล้วเนื้อเป็นยังไงนี
เป็นเนื้อสีแดงแบบนี้เลย
่ สีแดงโอ้พูดไปแล้วก็คือน้ำลายไป
น่ากินมาก
สีแดงภาษาเหนือเรียกว่าสีแดงปึ้งลึ่งนะฮะอันนี้คือแดงเลยแดงแจ๋อ่า
<laughs> แล้วเมื่อสักครู่เนี้ยเราชิมกันไปแล้วนะคุณผู้ชม คือเนื้อของเขาเนี่ยพอเข้าปากไปใช่ไหมคะ มันจะมีความกรุบอะ กรุบกรอบแบบกัดแล้วมันกรึบไปเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็หวานฉ่ำแตกอยู่ในปากเราคือแบบอร่อยหวานฉ่ำมาก
ไม่เชื่อหรอกป๊อปปี้ก็พูดเกิน
เนี่ยเราก็ชิมกันอยู่ตรงนี้
ไม่เชื่อหรอกป๊อปปี้อะพูดเกิน
อ่ะชิมให้ดู
วันนี้คือคือเราต้องชิมให้ดู
หนึ่ง สองสาม
นะฮะ
อาม
เอาเต็มคำเลยนะ
เอา เออ โอ้โฮ อื้อหือเสียงแบบมันจุยซี่มาก
อื ม
มันแบบมีความแบบน้ำพุ่งออกมาจากตัวแบบเกล็ดของส้มโอ
อื้อฮือ
ส้มโอทับทิมสยาม
<chuckles> ขนาดนั้นเลยเหรอ?
ใช่ มันได้ยินนะคุณผู้ชมอยู่ข้างๆนี่มันได้ยินเลยอ่ะ
อืม อร่อย อร่อยจริง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วส้มโอทับทิมสยามของแท้จากปากพนังนครศรีธรรมราช
โอ้โฮ
เกรดพรีเมียมคัดพิเศษ วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษมาให้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ ถึง สอง กิโลกรัม หนึ่งเซตสองลูก ให้ราคาพิเศษเลยได้ไหม
คือปกติหนึ่งเซตสองลูก สี่ร้อยยี่สิบ บาท วันนี้พิเศษนะ
อ่ะ
เฉพาะลูกค้า TOPNEWS ซื้อ สอง เซตปกติราคา แปดร้อยสี่สิบบาท เหลือเพียง
อืม
แปดร้อย บาทถ้วนพอ
ฮะ
เอาไปเลย สอง เซต สอง เซตก็เท่ากับว่าได้เท่าไหร่ สี่ลูก
สี่ลูก
สี่ ลูกปกติ แปดร้อยสี่สิบ เหลือเพียง แปดร้อย บาท คุณพ่อคุณแม่ได้ส้มโอ คุณภาพแบบนี้ไปรับประทาน
เอาไปเลย แปดร้อย กลมๆ ส่งตรงมาจากปากพนังนครศรีธรรมราช อยากได้โทรเลยค่ะ
ใช่ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ย้ำเบอร์อีกรอบ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 หรือว่า LINE แอด Top Shopping มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่คนไหนคะที่บอกว่ากำลังอาจจะช่วงนี้อยากกินข้าวต้ม
ครับ
บางทีกินข้าวต้มเนี่ยเราก็อยากจะกินคู่กับหมูฝอยใช่ไหมหรือว่าอาหารอะไรที่มันแบบเข้ากันได้กับทุกอาหารเพราะบางทีบางคนบอกว่านั่งดูข่าวเพลินๆอยู่ไม่รู้จะกินอะไรดีอะคุณเทกก็หยิบหมูฝอยออกมาเอามานั่งกินไปเรื่อยๆนะคะนี่เลยวันนี้เรามีหมูฝอยอาม่านี
อา อา ป๊อปปี้แต่ว่าพี่เป็นคนที่ไม่อยากจะทานอะไรที่มันอมน้ำมันน่ะ
่ อันนี้ไม่อมน้ำมันเลยค่ะคุณเทก
อ้าวเหรอ อา
ใช่เพราะว่าอันนี้เขาใช้วิธีการอบไล่น้ำมันจนมันหอมออกมาแล้วตัวส่วนเนื้อนะคุณผู้ชมใช้หมูเนื้อสะโพกล้วนค่ะเอาไปเข้าการอบนะอบไล่น้ำมันออกมาจนมันหอมกรุ่นแล้วก็กรอบกำลังดีใครที่ฟันไม่ดีอ่ะใครที่ฟันไม่ดีก็สามารถทานได้คุณผู้ชมเพราะว่าเขากรอบมากพอเข้าไปในปากปุ๊บเนี่ยนะมันจะแบบกรอบฟืบแล้วก็เหมือนละลายในปากเลยอ่ะ
อืม อืม ครับ คือ เคี้ยวนิดเคี้ยวหน่อยก็ทานได้แล้ว
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดใครที่บอกว่าอุ้ยแม่ฟันไม่ดีแล้วกินได้ไหมสามารถกินได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะทำใหม่ทุกห่อเก็บได้นานหนึ่งเดือนนะคะไม่ว่าจะทานกับข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆ
อา ครับ
ก็ได้เหมือนกันหรือจะทานเล่นก็ได้วันนี้เนี่ยเราจัดมาเป็นเซตนะคะราคาพิเศษเฉพาะแฟนๆ Top News เซตหมูฝอยอาม่าหนึ่งร้อยหกสิบกรัมค่ะก็คือได้ไปเลยสองห่อนะคุณผู้ชมราคาสามร้อยยี่สิบบาทแต่ถ้าซื้อเพิ่มอีกหนึ่งเซตก็คือเป็นสี่ห่อจากปกติหกร้อยสี่สิบบาทวันนี้เนี่ยเราจัดโปรโมชั่นให้พิเศษเลยเหลือเพียงหกร้อยบาท
โอ้โฮ
คุ้มนะ
หกร้อย บาทได้หมูฝอยแบบนี้เท่ากับว่า หนึ่ง กิโลถูกไหม?
ใช่ค่ะแล้วก็มีขนาดห้าร้อยกรัมด้วยคือครึ่งกิโลนะคุณผู้ชมราคาห่อละสี่ร้อยห้าสิบบาทซื้อสองห่อวันนี้ค่ะปกติเก้าร้อยจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นเองก็คือหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยได้ไปเลยเพียงแค่แปดร้อยบาท
อา อืม
คุ้มมากๆนะคะคุณผู้ชมรีบโทรเลยค่ะศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดย้ำเบอร์อีกรอบศูนย์ สอง ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 หรือว่าที่ LINE แอท Top Shopping นะคะ อันนี้เนี่ยซื้อ สอง ห่อ เก้าร้อย บาทใช่ไหมคะ ลดพิเศษเอาไปเลย หนึ่ง กิโลกรัมในราคาเพียงแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ครับมากันที่ตัวต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าต้องมีทุกบ้านและควรจะมีนะครับนั่นก็คือน้ำตาลโตนดแท้ครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยในตลาดที่ขายทั่วๆไปเนี่ยบางทีเราไว้ใจไม่ได้เลยนะครับว่านั่นคือน้ำตาลโตนดแท้หรือเปล่า
อืม
บางทีมันจะไปผสมน้ำตาลทรายผสมน้ำตาลอย่างอื่นเพื่อลดต้นทุนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้เราการันตีให้ได้เลยนะครับนี่ฮะนี่คือน้ำตาลโตนดแท้ๆนะฮะจากเพชรบุรีครับน้ำตาลโตนดแท้แบบนี้แหละคือเบื้องหลังของความอร่อยของรสชาติอาหารแล้วก็ขนมไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณใช่ไหมโดยเฉพาะเอาไปทำขนมมันจะหอมกลมกล่อมละมุนอูมามินุ่มละลาย
อาใช่ อืม อา โอ้โฮ เห็นภาพเลย <laughs>
ว้าวอ่ะไม่รู้จะบรรยายยังไงนี่แหละเอาไปใส่อาหารคาวก็ได้คือมันจะให้รสหวานที่เป็นหวานแบบกลมกลมกล่อมและมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์คือหวานหอมแล้วผลิตจากธรรมชาตินะครับไม่ผสมน้ำตาลทรายไม่ใส่แบะแซไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็เรียกว่าใช้เศษไม้พยอมนะฮะจากภูมิปัญญาของชาวบ้านเพื่อที่จะยืดอายุการเก็บรักษาไงอ่าคือเอาไม้พยอมแล้วก็ทำเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านน่ะเพื่อที่จะยืดให้มันเก็บได้นานถึงหนึ่งปีท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม อ๋อ ก็คือเหมือนว่าจากปกติต้องใช้สารกันบูดใช่ไหมแต่ว่าน้ำตาลโตนดแท้จากเพชรบุรีบอกไม่ใช้
ใช่ ครับ ไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้สารกันบูดแต่ว่าใช้เศษไม้พยอมจากภูมิปัญญาชาวบ้านแทนยืดอายุได้เหมือนกัน
อ่า ใช่นี่แหละอยู่ได้นานถึงหนึ่งปีนะครับเปิดโปรแบบนี้ครับท่านผู้ชมฮะน้ำตาลโตนดแท้จากเพชรบุรีสามกระปุกนะครับราคาสามร้อยยี่สิบบาท
โอ้ถูกมาก
พิเศษเฉพาะแฟนๆท็อปนิวนะครับซื้อเพิ่มหนึ่งกระปุกก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมซื้อสี่กระปุกละกัน
อา
ปกติสี่ร้อยยี่สิบเหลือเพียงสามร้อยห้าสิบห้าบาท
โอ้
คุณพ่อคุณแม่จ๋าเพราะปกติเนี่ยเราขายสามกระปุกเนี่ยมันสามร้อยยี่สิบนะ
อา
นี่เพิ่มตังค์อีกไม่กี่บาทก็คือเอาไปเลยสี่กระปุกจ่ายแค่สามร้อยห้าสิบห้าบาทพอไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอน้ำตาลโตนดแท้จากเพชรบุรีการันตีว่าของคุณภาพและไม่ใส่สารกันบูดใครที่กลัวว่าอุ้ยใส่สารกันบูดหรือเปล่าหายห่วงนะครับใช้เรียกว่ากรรมวิธีภูมิปัญญาของชาวบ้านโดยการใช้เศษไม้พยอมนะครับที่จะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาให้ได้นานถึงหนึ่งปีสนใจนะครับโทรเลยตอนนี้ยกหูหาเราครับศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดครับแล้วก็ที่ LINE at Top Shopping ใครที่เป็นเพื่อนกันอยู่ใน LINE อยู่แล้วก็สามารถทักแอดมินไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตอบช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะบางทีออเดอร์เข้าเยอะจริงๆอ่า
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีการส่งให้แบบเร็วทันใจส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ครับ
อยากได้ทำยังไงโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 ย้ำเบอร์อีกรอบ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 หรือว่าที่ LINE แอด Top Shopping นะคะ
ครับเปิดมาเจอตอนไหนสนใจตอนไหนอยากซื้ออยากสั่งสั่งได้เลยนะครับช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับลาพ่อพ่อแม่แม่ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ